สวัสดีครับช่วงนี้มาชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระอัฐิสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี วันนี้เวลา 10:33 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวัง ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระอัฐิสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีโอกาสนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์โดยเสด็จด้วย ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะพระอัฐิสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีซึ่งประดิษฐานในบุษบกทองพระแท่นสุวรรณเบญจดล ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี พระสงฆ์30 รูปที่สวดพระพุทธมนต์แต่วันก่อนถวายพรพระ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงประเคนภัตตาหารแด่พระสงฆ์ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสำหรับพระอัฐิทรงธรรมพระราชาคณะถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศทรงทอดผ้าไตรถวายพระเทศพระสงฆ์สดับปกรณ์ถวายอดิเรก จากนั้นทรงทอดผ้าไตรแด่พระสงฆ์86 รูปเท่าพระชนสาสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีพระสงฆ์สดับปกรณ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก
ขวางหน้า
จากนั้นเจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญพระโกศพระอัฐิสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีไปยังเกยพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาทประดิษฐานในบุษบกพระที่นั่งราเชนทรยาน
สารวัตรกลองนะครับจากโรงเรียนเตรียมทหาร ต่อด้วยจ่าตรีจ่ากลอง
ยาตราขบวนพระอิสริยยศจากพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาท
แตรฝรั่ง แตรมอญสัง
ไปยังพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท
ซึ่งหลวงได้แก่สังฆชาติ
เจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญพระโกศพระอัฐิขึ้นพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทไปยังพระวิมานประดิษฐานพระโกศพระอัฐิในพระวิมานทอง
โรงเรียน
พระเจ้าอยู่หัว
จากนั้นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงจุดธูปเทียนบูชาพระสัมมพุทธพันโนภาส
สยามกุฎราชกุมาร ณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทโดยมีเจ้าหน้าที่เป็นผู้รับ
ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะพระอัฐิแล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับ
โกศพระ นั้นไปพักไว้ที่หน้าพระวิมาน ก่อนนะครับ ก่อน
ต่อมาเวลา 16:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ในการพระราชพิธีบรรจุพระสรีรางคารสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงวัดพระศรีรัตนศาสดารามเจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญพระผอบพระสรีรางคารด้วยพระราชยานจากพระศรีรัตนเจดีย์ไปออกประตูเกยหลังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เชิญขึ้นประดิษฐานในรถยนต์พระที่นั่งขบวนเชิญพระสรีรางคารยาตราออกจากพระบรมมหาราชวังทางประตูวิเศษชัยศรียาตราไปตามถนนหน้าพระลานถนนสนามชัยถนนกัลยาไมตรีถนนอัสดางถนนราชบพิตรเทียบที่ประตูวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม พนักงานภูษามาลาเชิญพระผอบพระสรีรางคารเข้าซุ้มประตูวัด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินตามพระสรีรางคาร เจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญพระผอบพระสรีรางคารไปประดิษฐานที่โต๊ะหมู่ทองในพระอุโบสถข้างพุทธบัลลังก์พระพุทธอังคีรสพระประธานพระอุโบสถนามนี้มีความหมายถึงมีรัศมีแผ่ซ่านออกจากพระกายหล่อขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 จากเครื่องแต่งพระองค์รัชกาลที่ 5 ครั้งทรงพระเยาว์เป็นกะไหลทองคำเนื้อ 8 หนัก 180 บาท
กาไหล่ทอง
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรสและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
งดงาม เจ้าค่ะ
7 พระสรีรางคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 และพระสรีรางคารสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีทรงทอดผ้าไตรถวายพระสงฆ์30 รูปเจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญพระผอบพระสรีรางคารสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีไปยังเสาวภาประดิษฐานสุสานหลวงวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเชิญพระสรีรางคารลงในถ้ำศิลาทรงปิดฝาถ้ำศิลาเชิญเข้าสู่ที่บรรจุแล้วทรงวางพวงมาลาทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะเจ้าพนักงานประโคมสังแตรงอนแตรฝรั่งปี่กลองชนะ ทหารกองเกียรติยศพระศพถวายความเคารพ สุสานหลวงนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเพื่อประดิษฐานพระสรีรางคารแห่งสายราชสกุลในพระองค์ ที่เสาวภาประดิษฐานนี้ภายในบรรจุพระสรีรางคารพระราชโอรสและพระราชธิดาอันประสูติแต่สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพระพันปีหลวงรวมทั้งสมาชิกในราชสกุลจักรพงษ์และราชสกุลจุฑาทุต
สำหรับเสาวภาประดิษฐานนั้นนะคะเป็นอาคาร